ปราณหยางเข้าไป ปราณหยินออกมา
เสี่ยวมู่
อดทนอีกหน่อย อีกไม่นานอากาศที่เย็นเยือกก็จะหายไปจนหมดสิ้น
อืม
หืม นี่ พ่อ ปัญหาของน้องคือโรคประจำตัวจริงๆหรอ
ใช่ ในตอนนั้น น้องถูกพบว่ามีขาลีบตอนที่เกิด
ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง น้องไม่ได้เกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัว
นั่นคืออะไร
ใครบางคนต้องทำบางอย่างในตอนที่แม่ตั้งท้อง
อะไรนะ
ปราณหยินที่ผมขับออกไปเมื่อกี้ เห็นได้ชัดว่าถูกใครสักคนฝังไว้ ถ้าผมทำไม่สำเร็จ ผมเกรงว่าชีวิตของน้องคงตกอยู่ในมือของคนที่อยู่เบื้องหลัง
คนประเภทไหนที่โหดเหี้ยมได้ขนาดนี้ แม้แต่เด็กในท้องของแม่ก็ไม่เว้น
น้องสาวไม่เป็นไรแล้วพ่อ แต่เมื่อกี้ผมได้รู้โดยไม่ได้ตั้งใจ ว่าน้องสาวมีร่างกายน้ำแข็งบริสุทธิ์ที่หายาก และเป็นเพราะว่าร่างกายนี้เอง ที่ช่วยให้น้องต้านทานความเจ็บปวดและซ่อมแซมร่างกายของตัวเอง ผมเข้าใจแล้ว คนนั้นกำลังพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมกับน้องเพื่อชำระร่างกาย และผมพอจะเดาออกว่าเป็นใคร
มันเป็นใคร ใครที่ต้องการทำร้ายตระกูลของเรา
ตระกูลถัง บางทีอาจมีตระกูลที่ซ่อนอยู่ในตำนาน ตระกูลเจียง
ลูกแน่ใจได้ยังไง
พ่อลองคิดดูสิ ตระกูลถังรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่มาคบหาสมาคมผมตอนนี้ หรือพยายามเยียวยาความสัมพันธ์ มันเป็นเพราะว่าพวกเขามีคนหนุนหลัง ไม่เพียงแค่พวกเขามีคนหนุนหลัง พวกเขาต้องการคุกคามชีวิตของน้อง ตระกูลถัง พวกเขาพยายามขับไล่ครอบครัวของเราไปสู่ความตาย อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันนี้ไป ตระกูลถัง ผมจะทำให้มันหายไปจากโลกนี้อย่างสมบูรณ์ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ